อุปสรรคอีกเรื่องที่คนชอบเป็นกันนั่นก็คือชอบดูถูกตัวเองครับดูถูกซะจนไม่สามารถที่จะกระดิกกระเดี้ยไปทางไหนอะไรที่ใครเขาทำได้แต่ดันคิดว่าเราทำไม่ได้ไม่มีศักยภาพพอไม่มีความรู้ไม่พร้อมไม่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 เสียจนไม่ต้องทำอะไรเลย สวัสดีครับ ผมเคยนั่งถกกับเพื่อนๆในเรื่องราวชีวิตของพวกเราที่บางคนได้ดิบได้ดีเป็นเศรษฐีร่ำรวย บางคนก้าวหน้าเป็นใหญ่เป็นโต แต่ก็มีอีกหลายคนครับอันนี้สังเกตให้ดีนะฮะว่าไม่ใช่แค่บางคนแล้วนะครับชีวิตออกจะไปในแนวกระท่อนกระแท่นลุ่มลุ่มดอนดอนเอาไงถึงเป็นเช่นนั้น ก็สรุปกันว่ามันเกิดจากการมีปัญหาหนักอุปสรรคใหญ่ในชีวิตนั่นเอง ซึ่งถ้าใครขจัดไม่ได้ก็เป็นอันว่าติดลมนะครับ โดยอุปสรรคชิ้นแรกก็ไม่ได้เกิดมาจากไหนนะฮะเกิดมาจากตัวเราเองนี่แหละอันนี้จัดว่าเป็นโคตรอุปสรรคเลยทีเดียวนะครับ พูดแบบนี้งงไหมฮะก็เหมือนกับที่ตำราเขาว่าไว้ว่าเวลาทำงานแล้วเราจะเจอปัญหาซึ่งมาจากสองปัจจัยด้วยกัน ก็คือปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอก ถ้าเป็นปัจจัยภายนอกนั้นแล้วมักจะแก้ด้วยตัวเราเองไม่ได้ใครๆเขาก็เจอเหมือนเรานี่แหละฮะ แต่ถ้าปัญหาเกิดจากปัจจัยภายในคนอื่นก็ไม่ได้เป็นด้วยนี่แหละครับที่ทำให้เรากับเพื่อนต่างกันถึงแม้จะอยู่ในอาชีพเดียวกัน เรื่องที่เป็นอุปสรรคก็คือว่าเรามักไม่ค่อยตั้งเป้าหมายในชีวิตสักเท่าไหร่ ซึ่งเป้าหมายที่ว่านั้นนอกจากจะต้องชัดเจนแล้วก็ต้องพยายามเดินไปหาเป้าหมายนั้นด้วยไม่ใช่แค่ฝันลมๆแล้งๆไปแบบนั้นเอง ที่น่าเสียดายเนี่ยขนาดแค่ฝันบางคนก็ยังไม่มีเลยดังนั้นชีวิตจะเดินไปทางไหนก็ตอบไม่ได้สิครับ อุปสรรคอีกเรื่องที่คนชอบเป็นกันนั่นก็คือชอบดูถูกตัวเองครับดูถูกซะจนไม่สามารถที่จะกระดิกกระเดี้ยไปทางไหนอะไรที่ใครเขาทำได้แต่ดันคิดว่าเราทำไม่ได้ไม่มีศักยภาพพอไม่มีความรู้ไม่พร้อมไม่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 เสียจนไม่ต้องทำอะไรเลย ทำไมไม่คิดว่าในเมื่อคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้ด้วยสิ มีมือมีเท้าเหมือนกันตอนเกิดมาใหม่ๆก็ไม่มีใครรู้มากกว่า ก็มาเรียนรู้กันทีหลังเท่านั้นแหละ อีกอย่างก็คือการขาด mindset ที่เข้าท่าข้อเนี้ยถ้าไม่มีก็ไปไม่รอดเหมือนกันที่ทางพระท่านว่าสัมมาทิฏฐิครับ ถ้าคิดไม่ถูกแล้วเราจะทำถูกได้ยังไง เช่นคนที่คิดแต่จะหาวิธีรวยทางลัดอยากรวยแบบไม่ต้องเสียเหงื่อไม่ต้องใช้ความพยายาม หรือว่าอยากได้มาแบบง่ายๆ ซึ่งโดยธรรมชาติมันไม่มีอยู่จริงนะฮะมันไม่มั่นคงสถาพรครับ บางคนก็เลยไปพึ่งโชครางหาช่องว่างเอาเปรียบคนอื่นหลอกลวงผู้คนอะไรไปโน่นกลายเป็นมิจฉาชีพสุดท้ายเดือดร้อนนะสิครับ อุปสรรคอีกอันมาจากการที่เราไม่อยู่ในโลกแห่งความจริง ก็เลยทำให้ชีวิตดูคล้ายๆกับว่าจะจับต้องไม่ได้ล่องลอยไปกับจินตนาการ บางทีก็ให้ราคาตัวเองประเมินซะสูงเกินไป ขาดสติสัมปชัญญะ ซึ่งพอมาทำจริงก็เลยล้มเหลวซะเป็นส่วนใหญ่ หรือว่าเผลอไปเจอคำชมคำยอของผู้คนก็เชื่อเป็นตุเป็นตะ กว่าจะรู้ตัวก็สายเกินแกงเสียแล้ว แบบนี้มีถมเถไปนะครับ ซึ่งอุปสรรคทุกประการที่ว่ามาเนี่ย เราต้องแก้ไขอย่าให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตนะฮะ ไม่งั้นจะเป็นปัญหาใหญ่มาก ใหญ่กว่าปัญหาในหน้าที่การงานซะอีก โอเคนะครับ ทุกวันขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แตงวรสิทธิ์